ผลเห็นเห็ดแล้วโทรถามผู้นี้บ่ฮู้ว่าเห็ดปวก
โอเค
บักหลายๆแหมหลายแถวว่าแต่ว่า
บ่ฮู้จักเห็ดปวก
แต่บ่แม่นเห็ดปวกว่าซั่นถามเพิ่นน่ะโอ้โหบักหลายๆอะแต่บ่แม่นเห็ดปวก เห็ดไตเบื่อว่าซั่นบ่กล้ากินแล้วเนาะ
เอ่อแม่เร่งแล้วนะแม่เร่งแล้วไป
ตัดแล้วก็คนเนาะคนออกไปทางพูนทุกคน แล้วก็พ่อเอารถมาใส่เอาขี่รถมอกหรือขี่รถแตกๆนั่นเองทุกคนรถอีแตนหนักอยู่ไปกามแขนขึ้นพอดีโอ้ยเมื่อยบอมาตัดอันกล้วยตัดปีแบบนี้นะเมื่อยอยู่ทุกคน
โอ้มังนัดเนี่ยเนาะ
สวนบัวในฝันความจริงไกลเข้ามาเรื่อยๆเด้อทุกคนเด้อคุณเห็นบ่แต่ก่อนนี่ค่อยว่าค่อยปลูกอยู่สุดพูนแต่มันยังลามมาฮอดพี่เรือบ่นี้เป็นน้ำผลเห็นเห็ดแล้วโทรถามผู้นี้บ่ฮู้ว่าเห็ดปวก
โอเค
บักหลายๆแหมหลายแถวว่าแต่ว่า
บ่ฮู้จักเห็ดปวก
แต่บ่แม่นเห็ดปวกว่าซั่นถามเพิ่นน่ะโอ้เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อนะ
มักมักโอ้คันคันเห็ดอันนี้โอ้เราเห็ดนะ
หลายแท้หลายว่าจิเจ้าแต่บ่แม่นเห็ดปวก Oh my god พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
บ้าอยากให้ชาวบ้าน
การหาเห็ด
แม่น
บ่เห็ดปวกทุกคนเสียดายเนาะโอ้บักหลายๆอะแต่บ่แม่นเห็ดปวกเห็ดไตเบื่อว่าซั่นบ่กล้ากินแล้วเนาะ
มันก็ติดไว้สิ
อืมเราห่างหายจากการเพียนนี่นะคะสันให้เรา มันงามกว่านี้มาแวะเอากระแตงกระไดดอกไม้เมื่อพร้อมมาปุ๊บเมื่อกินข้าวปะเนี่ย
เรื่องเวลาจับมันได้ทำไมมันช้า
เป็น เนาะเป็นน้ำมันซาหากเอาสวนปัดหากเอาไปสวนมาบ่ได้กินข้าวเช้าปะเนี่ย เด็กๆมาซื้อโอเลี้ยง ซื้อไปให้ไผเออนึกว่าให้เจ้าซะเนาะเดี๋ยวไม่ได้นอน เด็กๆมาซื้อโอเลี้ยงได้ไปแล้ว thank you thank you เมื่อบานกิน แบบมากินอยู่นี่นะมันเอ๊ะลืมกินอยู่เฮือน